บี เอ็ม ดับเบิลยู ประเทศไทย ชวนสาวกร่วมกิจกรรม Class of the Future เจาะลึกวิสัยทัศน์แห่งอนาคตในชีวิตวิถีใหม่ เปิดประสบการณ์รับเทรนด์เปลี่ยนโลก บี เอ็ม ดับเบิลยู ประเทศไทยจัดโครงการหลักสูตร บี เอ็ม ดับเบิลยู Thailand Class of the Future เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเปิดโลกทัศน์รับวิถีชีวิตแบบใหม่ ให้แก่ลูกค้า บี เอ็ม ดับเบิลยู และผู้ที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร นักธุรกิจ นักการตลาด มาร่วมต่อยอดทางด้านความคิด ผ่านมุมมองและประสบการณ์ตรง จากผู้เชี่ยวชาญหลากหลายวงการ ในระดับชั้นนำของไทยกว่า สิบหก คน กับองค์ความรู้ แปด ด้าน ที่ครอบคลุมเทรนด์เปลี่ยนโลก ตอกย้ำความมุ่งมั่นของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่ไม่เพียงมุ่งเป็นผู้นำในด้านยนตรกรรมเท่านั้น แต่ยังพร้อมยกระดับการใช้ชีวิตในอนาคตอย่างรอบด้านและยั่งยืน โดยหลักสูตร บี เอ็ม ดับเบิลยู Thailand Class of the Future จะจัดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายน ถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเปิดให้ลงทะเบียนผ่านทาง ศูนย์สอง เจ็ดสองเก้า แปดเจ็ดสามเจ็ด และ ศูนย์แปดหนึ่ง หกสี่หนึ่ง หกหกสี่สาม แล้ววันนี้
การเกิดขึ้นของ Class of the Future นะครับ จริงๆ แล้วเนี่ยก็คือ main หลักธีมมาจากเรื่องของ sustainability นะครับ ก็คือการทำอะไรก็ได้นะครับในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจนะครับให้มันยั่งยืนนะครับ หรือว่าการดำรงชีวิตของมนุษย์เราให้มันยั่งยืนขึ้นในโลกอนาคตนะครับ และในแง่ของเราเองที่เป็นผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยเราก็มองแล้วแหละว่าเรื่องของรถยนต์เนี่ยมันคงไม่ใช่เป็นแค่เรื่องเดียวลูกค้าของเรานะครับหรือผู้บริโภคในอนาคตมันจะมีเรื่องของอนาคต หรือเรื่องของ future ในอีกหลาย ๆ ด้าน ก็กิจกรรมนี้นะครับเราจะเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณกลางเดือนมิถุนาไปจนถึงประมาณเดือนสิงหานะครับตั้งแต่ สิบแปด มิถุนาเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งเราก็ในแต่อาทิตย์เนี่ยเราก็จะมีการเปลี่ยนหัวข้อไปเรื่อยๆ แล้วก็สถานที่ในการที่เราจะใช้พูดคุยกันจำนวนของคนที่จะมาร่วมกิจกรรมกับเราเนี่ยประมาณ สามสิบ คนที่เราวางไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามสิบ คนเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปที่จะทำให้เกิด interactive ได้ และที่สำคัญเนี่ยเราก็มองแล้วแหละว่าในกิจกรรมในแต่ละอาทิตย์เนี่ยบางอาทิตย์เราจะมีการทำกิจกรรมนอกสถานที่ด้วยนะครับเพื่อให้เกิดการแน่นแฟ้นนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนไอเดียกันได้มากขึ้นนะครับ keyword อันนี้เลยนะครับที่เราเชื่อว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะได้แน่ๆเนี่ยมันเป็นแค่ประโยคเดียวเลยครับคือ make a better normal เรามาช่วยกันทำให้โลกนี้มันน่าอยู่มากขึ้นสังคมมันน่าอยู่มากขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่คำสวยๆเท่านั้นนะครับ เพราะว่าสิ่งต่างๆที่เราสอนกันในคลาสเนี่ยเราอยากจะให้เกิดการปฏิบัติได้จริง แล้วก็สุดท้ายนะครับก็สำหรับผู้ที่คิดว่าตัวเองสนใจนะครับ แล้วก็อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอนาคตมากกว่าแค่รถยนต์นะครับ มากกว่าแค่เรื่องการเงิน มากกว่าแค่เรื่องสิ่งแวดล้อม บี เอ็ม ดับเบิลยู ตอนนี้เนี่ยเปิดโอกาสให้ท่านเนี่ยมารวบกิจกรรมทุกอย่างให้อยู่ภายใน แปด อาทิตย์นี้ Class บี เอ็ม ดับเบิลยู Thailand Class of the Future นะครับและอย่างหนึ่งก็อยากจะเรียนให้ทราบเลยนะครับว่าเราไม่ได้ทำอันนี้เพื่อที่จะมาหวังกำลงกำไรนะครับ เพราะรายได้ทั้งหมดหลังจากค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยเราจะมอบให้องค์กรการกุศลต่อไป บี เอ็ม ดับเบิลยู เราก็ไม่อยากจะแบบทุกเดือนมีแต่โปรโมชั่น แต่เราอยากจะมองว่าแบรนด์ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยสร้างผลประโยชน์อะไรให้กับ ลูกค้าบ้างสังคมไทยบ้างนะครับเราก็มองว่าคลาสนี้จะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์นะครับว่าทำยังไงให้ลูกค้าและก็สังคมเนี่ยมีอะไรดีขึ้นจากการเรียนรู้เรื่องของพวกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงมองว่า Class of the Future ไม่ใช่แค่ Class of Automotive แต่มันเป็นคลาสของ Future ในหลาย ๆ ด้านที่เกิดขึ้นนะครับและสุดท้ายเราก็เชื่อว่าในเรื่องของการขายเนี่ยมันจะมานะครับเพราะว่าถ้าลูกค้ารู้สึกประทับใจกับแบรนด์แล้วเนี่ยเรียนรู้ว่าโลกของการซื้อขายในอนาคตมันไม่ใช่แค่เดินเข้าโชว์รูมแล้วจบนะครับอนาคตมันจะเป็นการซื้อขายผ่านระบบออนไลน์ ระบบ transaction การใช้ digital currency นะครับมันก็จะมีการเปลี่ยนไปรวมถึงกระทั่งเรื่องของ car sharing ในโลกอนาคตนะครับซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับสังคมไทยแต่มาแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเรามองเลยว่านี่คือสิ่งที่สอดคล้องไปกับ global policy แล้วก็ global direction ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู.